โย่หวัดดีของกันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม ROV นะ ถามว่าวันนี้มาทำอะไรนะผมว่าเราห่างหายจากการ จีบสาวในเกมมานานแล้วนะ ถึงผมจะจีบในตอนไลฟ์สดผมจะจีบบ่อยมากนะถ้าใครที่ไม่เคยดูก็จะไม่รู้นะครับผมจีบสาวในพวกเกม อาร์ วี พับจี พับจี บ่อยมากนะ นะก็อยากรู้ก็ไปดูไลฟ์สดเองแล้วกันนะอืมก็แต่วันนี้เราจะทำเป็นคลิปแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นเราจะเข้าไปสู่ด้านมืดของ ROV ผู้หญิงคนไหนชอบเกย์บ้างอะ <laughs> แอดมาเอ้ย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  แอดมาอือ อือหือ อือ อืม อืมรับเพื่อนเราซะ จงรับเพื่อนเราซะ มาแล้ว เซนเซอร์เซนเซอร์ชื่อได้ไหมเนี่ย นี่ มาแล้วกูกูมาแล้ว สวัสดี สวัสดีจ้าหวังว่าจะจำกูไม่ได้นะ <laughs> หวังว่าจะจำกูไม่ได้นะ สวัสดีจ้านะเป็นปัญหากูต้องเซ็นเซอร์ชื่ออีกอะ แม่ ภารกิจวันนี้คือเราต้องขอวาร์ปไปก่อนนะขอวาร์ป Facebook นะ พวก Facebook ไอ จี ไอ จี แล้วกันนะ นะ โอ้ย ดีจ้าตอบตอบเรามาเดี๋ยวนี้นะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่ส่งติ๊กเกอร์ไปนิดนึง ไปตอบกาลิน่าหน่อย ตอบกาลิน่าชิบหายตอบกาลิน่าแล้ววะกูไม่ได้เล่นกาลิน่าต้องตอบกาลิน่า อ่า อ่า ตอบกาลิน่าคือยังไงอะ ไปตอบกาลิน่าหน่อย กาลิน่า ไปตอบกาลิน่าหน่อย อ่า อ่าตอบกาลิน่าตอบยังไงกาลิน่าคือไงวะ เราไม่ได้เล่น กาลี น่าอะ เล่น เล่นไลน์ ป่ะ อะไรวะ ไปตอบหน่อย ตอบอะไรมึง Garena ตอบอะไรวะ ก็กูไม่ได้เล่น Garena ไง ไม่ได้เล่น ไม่ไม่ไม่ ไม่มีแอป Garena ต่อต่อไปมอต่อไปต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยยังออนไลน์ครับยังออนไลน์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 อยู่ออนไลน์อยู่ออนไลน์อยู่ออนไลน์อยู่ โหลดมาค่ะแต่กูโหลดอีกแล้วบ้ากูอีก โอเคแป๊บได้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  โอเคแป๊บ อย่าเพิ่งเล่นเกมนะ รอเราก่อน กูต้องโหลด Garena มาเพื่อมึงใช่ไหมเนี่ย นี่กูต้องระบากระบนดิกอะ กูต้องโหลด Garena เพื่อมึง เพื่อเพื่อเธอ เพื่อเธอนะเพื่อเธอชื่ออะไรไม่รู้โอเคค่ะ ได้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  ต้องถามชื่อก่อน ชื่ออะไร เนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยอืม เราคุยใน Garena ต้องเราคุยใน Garena ด้วยดีค่ะ พวกมึง <laughs> ขยายได้ไหม มาดิมาดิ <laughs> ดีค่ะ ดีครับ ชื่อแบมจ้าชื่อแบมแบมจ้า เซ็นเซอร์ก็ยาวเลยทีนี้กู ไปสุ่ม skin อาร์ วียัง มึงชวนกูคุยเรื่องอะไรเนี่ย นี่เขาจ่ายใช่ไหมส skin อะไรหรอ มากดออกกดกดกดออกเกมกดออกเกมกดออกเกมเลยกดออกเกมเลย กดออกเกม <laughs> หมดละประโยชน์ของเกมแล้วหมดแล้วทุกคนหมดละ นี่หมดละ อะไรนี่มีมันมีด้วยมันเป็นไวรัสป่ะเนี่ย กิจกรรม ROV อ่ะทุกคนมันมันแจกว่ะอ่ะอ่ะ ต้อง skin Legend นะต้องลุ้นให้เหนื่อย อืม อืมเนี่ยทุกคนลองก็ต่อไปต่อไปดูครับ แน่จะย้อมแมวกูเหรอทุกคนบอกเลยอันนี้คือมิจฉาชีพทุกคนครับ มาจะเอารหัสเราอะไป ไปทำ แต่คือแฮกกันแหละนะ จำไว้ทุกคนอันนี้คือมิจฉาชีพเลยนะพูดครับ ผมอันเนี้ยผมว่ามันคือมิจฉาชีพแน่นอนนะเชื่อผม ถ้าคุณกรอกรหัสไปนะคุณจะโดนแฮ็กทันทีครับรหัสเราจะส่งไปที่ไอ้พวกไอ้พวกเนี้ย นะกูเจอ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 สิบแปดมงกุฎเขาละมานี่มาเจอกูนี่ กูเจอถูกคนละ โอเค เดี๋ยวกรอก โอเค ขอ ขอเฟซหน่อยดิ อยากทำความรู้จัก แม่ คิดว่าเอารูปโปรไฟล์ผู้หญิงมาแล้วพูดขาพูดขาจะมาหลอกลวงคนอย่างพีพีมอสได้เหรอคนอย่างกูเนี่ยหลอกลวงคนมาเยอะละอย่างมึงเนี่ยน่ะกระจอก skill เจ้ายังอ่อนหัดยิ่งนัก มัน เชื่อผมไหมมันไม่ให้หรอกครับไอ้พวกไอ้นี่ก็เป็นหน้าหน้าปลอมนะครับหน้าปลอมครับอืม แหมหากินกันอย่างนี้เหรอฮะหากินกันอย่างนี้เหรอฮะได้ได้ ไปรับก่อนดินั่นเนี่ยมันรู้ได้ไงมันรู้ไงรับได้ได้ผมรู้ได้ สมัครไปแล้ว เสร็จเมื่อตะกี้เออ อ่าอ่าอ่า มันควรจะตอบ ถ้ามาตอบว่าไหนยังไม่ยังไม่เห็นเลยนี่คือแสดงว่าคือมันรอรหัสอยู่นะ มันเจอเจอมิจฉาชีพใช่ไหม เจอมิจฉาชีพใช่ไหม แหมดวงเราสมพงษ์กันยิ่งนัก ไอชื่อนี่ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะให้รู้กันไปนี่มันมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ ไหนไหนมันขึ้นยังไงเหรอนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ เด้อเด้อเดี๋ยวนะกูขอคิดกันขอคิดกัน เดี๋ยวก่อนทุกคนนะ ไหนไหนมันขึ้นยังไงเหรอ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ กด รัวๆไป มัน ก็เสร็จ เดี๋ยวได้ได้ได้ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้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 มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ได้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  ได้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  ได้ได้ได้จัดไปจัดไป เราอีกเข้าไปได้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 นี่ทุกคนนะทุกคนนะ มามาไอดีนะ ไอควาย <laughs> ว่ากูโง่เหรอ ไอเด็ก กระโปกหลอกลวง ยังอ่อนหัด อยู่นะ ไปเรียนมาใหม่ password เรื่องนี้ถึง ท่าน แน่เจอเจอยืนยันมันมานี่ นี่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  แล้วก็ส่งไป ส่งไปแล้ว เสร็จแล้ว ไม่เชื่อ ลองเช็คดูดิ อ่าลองเช็คดูดิ กิจกรรม ROV นะ <laughs> แม่ หากินง่ายๆเลยเหรอจ๊ะทุกคนดูมานะคลิปนี้บอกเลยว่ากูกะจะมาเกณฑ์ นะ อ้าวอ้าว อ้าวหลุดไปเลยลบเพื่อนผมไปแล้วทุกคน ออฟไลน์เลยเหรอ วาย วาย ทุกคนมันลบเพื่อนผมไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยังอยู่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 เฮ้ยมันลบเพื่อนผมอันนั้นไปแล้วอ่ะเฮ้ยเงียบทำไมอ่ะ อยู่ก็เงียบอ่ะอยู่ก็หายไปอ่ะ แบม แบมไปไหนอ่ะเข้าไปเกมทุกคนมาในเกมในเกมตามตอนในเกมตามตอนในเกม มานี่มึงมานี่มานี่ ลบ เพื่อนเราทำไมอ่ะลบเพื่อนเราทำไมอ่ะ ลบเพื่อนเราทำไม แบม แบมลบเพื่อนเราทำไมอ่ะ แบม เราเสียใจอ่ะ เราเสียใจอ่ะ <laughs> นี่ แม่ เจอแจ็คพอตก็ให้ ผมว่าไอ้นั่นก็คงแจ็คพอตกับกูนะ <laughs> อ่ะทุกคนถือว่าคลิปนี้ผมว่าคงไม่ตอบแล้วล่ะนะครับก็คงเป็นมิจฉาชีพนะคนจำไว้นะจำไว้นะว่าทำอะไรพวกเนี้ยเช็คดีๆเช็คดีๆพวกหลอกลวงมันเยอะนะครับผมสังคมสมัยเนี้ยหากินกันง่ายๆแหละครับ พวกคนที่โตแล้วอ่ะผมพูดตรงๆนะคนที่โตแล้วไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะเขาค่อนข้างมีแบบวุฒิภาวะความคิดอะไรสูงแต่ว่าพวกน้องๆอ่ะ ผมไม่ได้ว่าแบบน้องไม่มีวุฒิภาวะหรือไม่มีแบบพูดตรงคือไม่ได้ว่าว่าโง่นะ คือบางคนมันหน้ามืดตามัวเข้าใจไหมของฟรีอ่ะคือฟรี คืออยากได้ของฟรีไงจนแบบลืมเช็คอะไรพวกนี้ไปอ่ะลืมลืมคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะหลอกลวงเรานะจำไว้ทุกคนนะจำไว้จำไว้เลยนะครับผมมันน่าจะไม่ตอบละ จำชื่อไว้ทุกคนจำชื่อไว้ มันพิมพ์ชื่อซะยากเชียว เอาหายไปแล้วทุกคนมันลบเพื่อนหมดแล้วอะ อะโธ่ โธ่ลบเพื่อนหมดแล้วโหเสียใจจังเลย แหมกูสาสมัครกูสาดาวน์โหลดมานะ โอเคมันก็คลิปนี้ว่าจะมาจีบสาวแต่ว่ามาเจอเหตุการณ์นี้ขึ้นนะก็ จำไว้แล้วกันนะทุกคนครับ โอเคเตือนภัยเขาไปเตือนภัย ROV นะคนนะเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับผม โอเคถ้าเขาชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกัน บายจุ๊บๆ